บริษัทจำเลยที่หนึ่งเป็นนิติบุคคลจำเลยที่สองเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท จำเลยที่หนึ่งมีอำนาจลงชื่อแทนจำเลยที่หนึ่ง เมื่อจำเลยที่สองซึ่งเป็นผู้แทนของบริษัทจำเลยที่หนึ่งได้เซ็นเช็คสั่งจ่ายเงินโดยเจตนาจะมิให้มีการใช้เงินตามเช็ค ต้องถือว่าจำเลยที่สองได้ร่วมกับจำเลยที่หนึ่งออกเช็ครายนี้ และมีความผิดฐานเป็นตัวการด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกสิบสามทับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ